จริงๆผมไม่เคยมีแฟนที่ไทยนะ ก็มีใครอยากเป็นแฟนคนแรกคนแฟนคนไทยของแรกของผมไหมครับ
อ๋อแล้วทำไมคุณดับไฟอ่ะหรือฟังเพื่อน
เพื่อนกันนั่นแหละ
อ๋อรู้จักกัน
ใช่
อ๋อรู้จักกัน
แก๊งแก๊งเพื่อนกัน
รู้จักกันโอเค
ค่ะแต่งตัว casual look น่ารักค่ะ แล้วก็ยิ้มน่ารักด้วยตาสระอิ ตีขาวสะอาดสะอ้านเรียบร้อย แต่ว่า เริ่มคิดแล้วพอรู้ว่าเป็นเพื่อนสองคน
เป็นเพื่อนพิชากับสปายเริ่มไม่ค่อยสบายใจละโอเค
สองคนนี้นะ เริ่มแปลกๆ
อาจจะมีผลต่อการตัดสินใจของสาวโสดในรอบต่อไปนะฮะ สวัสดีครับหนุ่มโสด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมชอบเขานะ
สวัสดีค่ะหนุ่มโสด
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ดูสบายๆนะโอเค
ใช่ค่ะ
เอาละ เมื่อกี้เราพาดหัวข่าวไปแล้วครับคุณเลิฟกูรูครับสาวโสดครับว่าผู้ชายคนนี้เขาทำคอนเทนต์ ถ้าเป็นแฟนนะพร้อมดูแลเดือนละแสนเลยแต่เรายังไม่คุยถึงตรงนั้น ให้หนุ่มโสดแนะนำตัวก่อนดีกว่าคุณพร้อมไหม
ได้
แนะนำตัวให้สาวๆรู้จักนะครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนผมชื่อเลครับผมมาจากสิงคโปร์ครับพูดไทยได้นิดหนึ่งครับ
อ๋อ โอเคมีสโลแกนมีอะไรที่แบบว่า เกี่ยวกับตัวเองไหม
มีครับ ก็ จริงๆผมไม่เคยมีแฟนที่ไทยนะ ก็มีใครอยากเป็นแฟนคนแรกคนแฟนคนไทยของแรกของผมไหมครับ
อ๋อ หนุ่มสิงคโปร์คนนี้ไม่เคยมีแฟนเป็นคนไทยเลย ไอ้คำว่าไม่เคยมีแฟนเป็นคนไทยกับไม่เคยมีแฟนที่เมืองไทยไม่เหมือนกันนะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
<laughs>
โอเคไม่ใช่
เขาอาจจะไม่ชินเรื่องภาษา
เพราะฉะนั้นสาวๆจะว่ายังไงล่ะครับ ชอบผู้ชายคนนี้เปิดไฟไว้แต่ถ้าไม่ใช่ดับไฟ
ดับไฟ
ยังไงฮะ โอ้ว้าว ดับไป4คนเหลือ26คนคุณโอเคไหม
โอเคได้
โอเคนะก็ถือว่าไม่ได้มากมายสักเท่าไหร่นะทีนี้เดี๋ยวลูกพี่ครับเดี๋ยวผมไปนั่งงานก่อน
เอาเลยครับ
จริงๆต้องทักทายเดวาก่อนแต่แวะพิชากับสปายก่อน พิชาทำไมคุณดับไฟฮะ
เพื่อนหนู
รู้จักกัน
รู้จักกัน
โอเคตัดไปเลยห้าม spoil ผลงานอะไรทั้งนั้น
ตัดไปเลย โอเค
สปายเลยฮะ วันนี้ผมชอบสปายอย่างไรวันนี้ผมชอบสปายมาก
เจมส์ ขอบคุณค่ะ
ครับแล้วทำไมคุณดับไฟอ่ะหรือฟังเพื่อน
เพื่อนกันนั่นแหละ
อ๋อรู้จักกัน
ใช่
อ๋อรู้จักกัน
แก๊งแก๊งเพื่อนกัน
รู้จักกันโอเค ถือว่าคนใกล้ตัวไม่ว่ากันเดวาต้อนรับสาวโสดคนใหม่สู่เทคมีเอาครับคุณเริ่มต้นโดยการเปิดไฟไว้
ก็ ดูสูงดูแบบภูมิฐานดีแล้วก็แบบเป็นคนต่างชาติด้วยแบบว่าอยากฝึกภาษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค
จะได้แบบเรียนรู้กันเงี้ย
ปกติเคยแบบว่าเดทกับคนต่างชาติไหมฮะ
ไม่เคยค่ะ
อ๋อนี่จะเป็นครั้งแรกของคุณเช่นกัน เอาละ
ขอบคุณค่ะ
หมิวหมิว คุณเปิดไฟไว้
น่ารักมาก
ชอบเลย
งานดี
ดีชอบ
ดีมาก
ดูตีตีสะอาดสะอ้าน
ถ้ารู้จักกับสองคนนี้สายเที่ยวแน่นอนเจอกัน
อ๋อ โอเคพอเช็คประวัติได้อยู่โอเคมีคุณเปิดไฟ
ค่ะแต่งตัว casual look น่ารักค่ะ แล้วก็ยิ้มน่ารักด้วยตาสระอิ ตีขาวสะอาดสะอ้านเรียบร้อย แต่ว่า เริ่มคิดแล้วพอรู้ว่าเป็นเพื่อนสองคน
เป็นเพื่อนพิชากับสปายเริ่มไม่ค่อยสบายใจแล้วโอเค
เริ่มแปลก
อาจจะมีผลต่อการตัดสินใจของสาวโสดในรอบต่อไปนะฮะ